บ่เบิงเสียใจเด้อครับผมมื้อนี้ผมสรุปให้แล้วนะครับบนสองตัวหนึ่งชุดล่างสองตัวหนึ่งชุดนะครับผมสรุปให้เรียบร้อยอยู่ในคลิปนี้นะครับผู้ใดเห็นแล้วกดแชร์ออกไปนะครับ
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้ผมจะมาสรุปแนวทางโค้งสุดท้ายชุดสรุปให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังนะครับผมสำหรับแนวทางสูตรคำนวณนะครับของผมเองนะครับผมทำขึ้นมาได้ประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับสำหรับสูตรวิ่งตัวเดียวนะครับ เอฟ ซี ก็ถามมาว่าสูตรวิ่งตัวเดียวแอดก้าแม่นครับอีหลีได้แม่นอีหลีเป็นยังก็บ่จับคู่ให้แน่จักสองสามชุดก็ยังดีนะครับแต่หลักๆผมก็จับให้แค่ชุดเดียวนะครับงวดก่อนผมจับให้เจ็ดหกตัวเดียวนะครับผมไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับผมก็ได้เลขท้ายสี่เจ็ดหกนะครับผมอะไรแล้วก็ตัวเดียวหกมันก็มาบนสองตัวแล้วก็ล่างอีกหนึ่งตัวเนาะอุ้ยมาคักมาเนี่ยนะครับผมปีปีนี้นะเพิ่งหลุดอยู่สองงวดนะครับปีนี้เพิ่งหลุดอยู่สองงวดที่ว่าผมเฮ็ดมานะหลุดสองงวดนี่นั่นล่ะน่าตามอยู่ได้ครับผมสูตรเนี่ยสูตรนี้ได้มาจากพ่อลึกลับนะครับพ่อลึกลับให้มาเพิ่นเพิ่นปรับปรุงสูตรเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่นสอนมานะครับผมก็เลยได้เอามาแบ่งปันให้กับแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วฝากแชร์ออกไปแชร์ออกไปให้เยอะที่สุดนะครับจะได้เห็นนำกันนะครับจะได้เห็นได้รับชมพร้อมกันนะครับคลิปนี้ให้เป็นชุดสรุปไปเลยนะครับผมอ่ะฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็หนึ่งคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะครับรับชมอยู่จังหวัดอะไรเจอกันเวลากี่โมงนะครับผมพิมพ์กันเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสลับต่องวดผมให้ไปแล้วเนาะครับผมนี่ผู้ใดจำได้บ่นะครับผมอ่ะสลับต่องวดผมให้ไปแล้วคือวิ่งเจ็ดนะครับวิ่งเจ็ดตัวเดียวมาบนนะครับมาบนนะครับผมอ่ะแล้วก็ผมจับคู่ให้ไปคือเจ็ดสี่นะครับ เอฟ ซี ก็ถามมาหลายคือว่าได้ยินข่าวว่าแอดกาซื้อไว้แล้วนะครับซื้อไว้สามตัวชุดบนซื้อไว้แล้วซื้อไว้ตั้งสิบกว่าใบนะครับผมมื้อนี้ผมก็จะมาบอกว่าผมซื้อชุดสามตัวนะตัวใดผมก็จะบอกอยู่ในคลิปนี้เลยนะครับอยู่ในกระดาษเล่มนี้เลยนะครับไม่ต้องรอนานแต่อย่าลืมนะครับแต่อย่าลืมนะครับผมหากจะเกิดถึงวันที่หนึ่งมา นะครับ ผมบ่ได้ลงคลิปนะครับเดี๋ยวลืมกันเนาะเดี๋ยวสิลืมกันจังได้ผมก็สิอัดคลิปไว้แล้วก็สิเอาไว้ลงวันที่หนึ่งคือเก่าเนาะ อัดไว้วันนี้เราค่อยไป เปิดสาธารณะวันที่หนึ่งกลัวกลัวพลาดกลัวติดคิวงานเยอะวันที่หนึ่งนี่วันที่หนึ่งเป็นวันที่ว่าจะมีเคสด่วนๆเหตุด่วนๆมาให้ผมบ่ได้เฮ็ดคลิปตลอดเลยวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งวันที่สิบหกนี่ วันหวยออกนะ จิตติดเคส จำเป็นเคสด่วนตลอดนะบ่รู้ว่าเป็นอีหยังนะครับผมหั่นล่ะถือกระถือบ่ม่วนน่ะนะถือกระถือบ่เอาเจาะอ่ะนะบ่ได้ถือเต็มเม็ดเต็มหน่วยนี่มาโดนแล้วนะครับนานแล้วที่ยังไม่ถูกสามตัวเนาะ แต่สมัยที่ว่าอยู่วัดนะ ถูกสามตัวดูเลยครับผม สามเที่ยสี่เที่ย ช่วงช่วงที่ว่าไปสร้างวัดอยู่เทิงบนภูเขา แต่งวดนี้ก็อยากถืออยู่แต่ผมฝันดีได้ผมจะบอกสู่ฟัง ถ้าฝันเห็นผู้ชายคนนี้มาหา ผมสิถือเลขทันทีเลยนะครับ แต่ดวงผมสิถือหน่อยถือหลายผมก็บ่รู้กันงวดนี้แต่แต่หลักๆผมก็ถืออยู่ก็ถือดูกันล่ะนะครับแต่ผู้นี้มาหานะ จะมีเปอร์เซ็นต์ถูกเยอะ นะครับผมเอาถึงแนวทางแล้วเนาะผมให้ต่องวดก็คือเจ็ดนะครับ เจ็ดแล้วก็เจ็ดสี่นะครับชุดสามโต เอาศูนย์ใส่หลักร้อยนะครับ ศูนย์เจ็ดสี่นะครับ ศูนย์เจ็ดสี่ นะครับเจ็ดสี่บน นะครับผมศูนย์เจ็ดสี่บ่ต้องไปตัดศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่นะ หันผู้ใดอดบ่ได้ก็ตัดเอาศูนย์เจ็ดก็ได้เอาเป็นตัวกันนะครับกันศูนย์เจ็ด เน้นเจ็ดสี่ นั่นแหละ นะครับเจ็ดมาหลักสิบนะครับอันนี้คือตามสูตรนะครับผมแต่กองสลากคนบ่มีสูตรนะครับเพิ่นหมุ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 นก็ออกมา หมุนหมุนหมุนก็ไปว่างว่างว่างแล้วก็ออก เพิ่นบ่มีสูตร เพิ่นหมุนแล้วเพิ่นก็ออก นะครับอันนี้คือสูตรคำนวณนะครับหรือว่าเราวิเคราะห์ตัวเลขแนวทาง ว่าเออน่าจะมาตรงนี้ตรงนี้ประมาณนี้นะนะนะครับแต่มันก็บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ดอกนะครับมันก็แค่ห้าสิบห้าสิบตัวนั้นล่ะนะครับสูตรคำนวณเนี่ยไม่มีใครว่าจะเขียนสูตรตรงเป๊ะออกโป๊ะเลย หายาก นะครับเพราะว่า สูตรคำนวณ กับ เสียงท้ายลอตเตอรี่นะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลจะเอิ้นเนี่ยก็เสียงท้ายวะหั่นล่ะ การเสียงท้ายซ้ำว่า ซ้ำว่าอีหยังก็โอ้ยมันคาดเดาบ่ได้นะมันเป็นสิ่งที่เราคาดเดาได้ยากมาก นะครับล้านใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าไปได้ร้อยใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ นะครับนั่นล่ะ แต่บางสิ่งบางอย่างมันก็มีอีหยังที่ว่า โดนจิตโดนใจเฮาถืออยู่ก็มี นะครับ สำหรับสองตัวล่างนะครับ เอฟ ซี รอเยอะแล้วเนาะผมก็เว้าหลายเนี่ยจักหน่อยละ เว้าให้ได้ตามเวลาที่กำหนดเนาะนะครับผมต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับที่ เล่นโตแน่จักหน่อยนะครับแต่ก็บ่ได้เล่นโดนดอกนะครับแปดนาทีอดสาฟังเอานะครับแปดนาที อ่ะ สำหรับสองตัวล่างนะครับนะหานาทีผมก็บอกแล้วนะครับไม่นานหรอกเนาะขนาดนั่งถาเลขออกสองชั่วโมงก็นั่งถาได้นะครับผมอ่ะ สิบห้ามือก็ถาได้ นะครับผมนั่นแหละ สองตัวล่าง ผมชอบที่เจ็ดสอง เจ็ดสองมีที่มา เจ็ดสองมีที่มาแต่ห้ามมาหาบมาเบิ้ลก็พอ นะครับงวดนี้ เพราะว่า ผมเห็นรถแล้วก็ผู้ชาย ผู้ชายคนนั้นเพิ่นขี่รถมา มาหาผม แล้วก็มาคุยกันแบบ สนิทสนมกัน นะครับ จอดอยู่นู่นละจอดอยู่แถวแถวปูนู่นละจอดอยู่ข้างต้นไม้บ่หัวต้นไม้ใด มันมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นไม้หนึ่งอยู่ข้างปู เห็นแต่ดากรถ รถมันมีรถทะเบียนมีสี่ตัว แต่เห็นสองตัวก็คือเจ็ดสอง ผมก็เลยว่าเอ้า มันก็เข้ากับสูตรพอดี นะครับหลักสูตรที่ผมคัดมามันได้เจ็ดนะครับถ้าเจ็ดเต็มเต็มเลยมันจะมีเจ็ดแปด เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่ เจ็ดสอง ฮันละ มีซ้ำนี่ล่ะ สูตรเต็ม นะครับผม แล้วเป็นอย่างผมก็เอาเจ็ดสองมา เพราะว่า ฝันเห็นทะเบียนรถ นะครับ ฝันเห็นทะเบียนรถแล้วมาตรงกับเลขสูตรผมก็เลยว่าโอ้ยขันมาเจ็ดบนเจ็ดล่างผมก็จิบ่ถือทั้งบนทั้งล่างอยู่บ่ นะครับผม งวดนี้ มั่นใจแล้วก็มั่นใจในตัวเจ้าของว่า จะสัญญาเจ้าของเลย จะไม่ซื้อเลขคนอื่นงวดนี้เด้ จะบ่ซื้อเลขผู้อื่น สิซื้อเจ้าของเจ้าของ ถือก็ให้มันถือไปเลยนะครับผมถูกให้ถูกไปเลย นะครับคันบ่ถูกก็บ่ต้องถือกันไปเลยนะ นะครับผมอันนี้บ่ได้สนับสนุนนะครับ ไม่สนับสนุนไม่ชี้นำไม่ชักชวนให้เล่นการพนัน นะครับผม คันผู้ใดโอดบ่ได้ก็ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ผู้ละใบสองใบอย่าซื้อเกินกำลังเจ้าของนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นทุกข์ นะครับผมมันจะเป็นทุกข์ กับเจ้าของนะครับ มีเงินพันก็ไปซื้อไว้จัก ใบละแปดสิบบาทจักใบหนึ่งเพื่อได้ลุ้นรางวัลนะครับบ่แม่นมีพัน ฟาดหมื่นมีหมื่นฟาดแสนนะครับผมมาละนะครับทางช่องไม่สนับสนุนนะครับผมอ่ะ แล้วก็ เอาเดี๋ยวให้ดูแนวทางเลย เว้าหลายกันเว้าหลายแจ้งข่าววันนี้มีไลฟ์สดอาจารย์สามารถสองทุ่มตรง นะครับสองทุ่มตรงมีไลฟ์สดอาจารย์สามารถ ปล่อยที่กุฏิเฮียนรับชมกันสดสดสดแท้แน่นอนเพราะว่าผมเฮ็ดเป็นสดก็คือสดบ่ได้เอาคลิปมาเฮ็ดเป็นสด สดก็คือสดนะครับผมอ่าวิ่งก็คือวิ่งนะครับไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเอานี่นะครับผมผู้ใดมักก็ จัดตามผมได้นะครับผมช่วงนี้ออกพรรษามาผมก็ได้โชคอยู่แต่ก็แต่ก็บ่ทันได้ได้หลาย นะครับ ออกพรรษามาก็ถือมาติดๆเลยเด้อครับผม แต่ก็บ่ได้ว่าถือว่าเป๊ะขนาดนั้น มันก็ถูกรางวัลเลขท้ายนะครับเนาะถูกรางวัลเลขท้ายผมก็ว่าถือรางวัลเลขท้าย นะครับผม ถือตัวเดียวผมก็ว่าถือตัวเดียวบ่ถือผมก็ว่าบ่ถือหลุดผมก็ว่าหลุดนะครับลูกผู้ชายเว้าบ่อายปากเจ้าของ ถือก็คือถือ หลุดก็คือหลุด นะครับทุกอย่างมันไม่แน่นอนหรอก นะครับฮู้จักแต่มื้อเกิด นะครับทุกคนนะครับถ้าฮู้จักว่าเลขออกตัวใดสิบ่เป็นเศรษฐีหมด ประเทศไทยแล้วบ่นะครับผม แต่ผมก็อยากได้คือกันนะแบบนั้นนะครับอยากได้เหมือนกันอยากให้ปู่มาบอกตำเล่าอีกสาธุเด้อคันลูกมีบารมีเก่ามีบุญบารมี เก่าที่ลูกหลานเก็บไว้นะครับผมมีบารมีมี ทรัพย์สินเงินทองที่ลูกหลานเก็บไว้ในอดีตชาติและปัจจุบันปัจจุบันชาติลูกหลานขอเบิกมาใส่มาเฮ็ดมาสร้าง มาแบ่งปันให้กับแม่แม่ เอฟ ซี ที่เห็นคลิปนี้นะครับคอย แม่แม่ พี่พี่ๆนะครับผม ถูกรางวัลกันทุกคู่ทุกคนนะครับขอให้ดวงการเงินการงานเปิดนะครับโชคลาภเปิดนะครับมีกินมีใช้เหลือกินเหลือเก็บไว้ใช้นะครับผมอ่ะขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคู่ทุกคนเด้อครับผมสำหรับงวดที่จะถึงนี้หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนขอให้หมดหนี้นะครับผู้ใดเป็นหนี้อยู่ก็ขอให้หมดหนี้หมดสินนะครับผู้ใด ขายที่บ่ได้ก็ขอให้ขายได้นะครับผู้ใดขายของบ่ดีก็ขายให้ขายดีขายคือจังเทน้ำเททานี่แหละเพิ่นว่านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ